สวัสดีครับอัณยา
มาดี
วันนี้คุณพ่อจะพามาลงเรือนะ ฉลองหน่อย ฉลองหน่อย เรามี sub ครบหนึ่งร้อย sub แล้วนะ ดีใจไหม พร้อมยัง Are you ready?
แย่
นี่นะครับเพื่อนๆ ท่าเรือที่เราจะมาลงกันนะครับ ก็คือ icon siam นะครับ คุณพ่อไปเช็คอินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอลงเรือกันนะครับ ไปเลย อ้าว เรือมาแล้วนะครับ ไปเลย มาเลเดียนครับ
อ่าไม่ได้สองเข้านี้นะครับ
อ่าโอเค
เข้าในนะครับ ลงทางด้านนู้นนะครับ
อัณยารออีกนิดนึงนะครับ รออีกนิดนึงนะครับ โอเค ถึงเวลาลงแล้วครับ นี่เราลงแล้วนะครับ โอ้ นี่เข้ามาแล้ว โอ้ นี่มีของกินเพียบเลย อ้าว เราขึ้นเรือมาแล้วนะครับ ได้วิวสวยด้วยเห็นไหมครับ โอ้ วิวริมเลยแหละ
มีเรือด้วย
ครับ นี่นะครับ ขึ้นมาแล้วก็จะเห็นวิวบรรยากาศประมาณนี้นะครับ อัณยาเรือออกแล้วลูก อ่า อันนี้เป็นสะพานพระปิ่นเกล้านะครับ อ่า ถึงสะพานพระปกเกล้าแล้วนะครับ อันนี้คือวัดอรุณนะครับ อันนี้วัดพระแก้วนะครับ นี่อัณยาดูลูก โอ้ สวยมากเลยวัดพระแก้ว อ้าว อัณยาเรามาดูรายอาหารกันนะครับ มีอะไรบ้างครับ ข้าว มีข้าว อันนี้ข้าวผัดสับปะรดลูก มีผัดไทย สปาเกตตี้ เอาวะเอาสปาเกตตี้ไหมอ่า เอา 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 นี่นะครับ อาหาร โอ้ ผัดผักก็มี
ขนมก็มี
ครับ อ๋อ นี่ไงมีสลัด นี่ผลไม้อยู่ด้านนู้นนะครับ อ่า นี่ไงซูชิกับกุ้ง อ่า มีหอยด้วยนะครับ อ่า นี่ไง อ๋อ มีโชว์ด้วยนะครับเพื่อนๆ อืม น้องอัณยาจะมาเต้นนะครับ เออ อ้าว เรามาดูข้างบนกันบ้างนะครับ โอ้โห นี่นะครับ กองทัพซูชิ โอ้โห อลังการซูชินะครับ ซาซิมิก็มี ปูอัดก็มา นี่ โอ้โห ซีฟู้ดแน่นๆเลยนะครับ อัณยากินข้าวอะไรครับ อ๋อ กินขนมจีนเหรอครับ อ๋อ โอ้โห คำใหญ่ๆเลยนะครับ อืม เมื่อกี้อัณยาว่าไงนะครับ นั่งกินไปดูอะไรนะครับ
ดูวิวไป
อ่า นั่งกินไปดูวิวไปนะครับ โอ้ ดูนะครับ โอ้โห เป็นไงครับ นั่งกินล่องดูสะพานพระรามแปดด้วยนะครับ โอ้โห อลังการมากเลยครับ โอ้ ขนมจีนมื้อนี้นี่สุดอลังการเลยครับอัณยา โอ้โห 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 อืม นี่พ่อมีกุ้งให้ด้วยครับ พ่อแกะกุ้งมาให้ด้วย นี่ครับ อ่า โอเค อร่อยไหม อร่อยใช่ไหมฮะ โอ้โห เจริญอาหาร โอ้ นี่เราเห็นสะพานพระรามแปดใกล้ๆเลยอะ สวยไหม สวย
นั่งไปดูวิวไป
ใช่ นั่งไปดูวิวไปนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะลอดใต้สะพานพระรามแปดนะ
ใครจะรอดเลยนะ
โอ้ใกล้จะรอดแล้วเหรอ อ๋อ โอเค โอเค โอเค
ต้องก้มหัวดีๆนะ
ต้องก้มหัวดีๆเหรอครับ
ใช่
เออ
อันนี้มันเล็กมาก
อ๋อ เขาเตี้ยมากเลยใช่ไหม
ใช่เยี่ยมมาก
เออ โอ้นี่อัณยาดูสิ เราลอดใต้แล้วนี่นี่นี่ โอ้โห นิดเดียว โอ้โห นิดเดียวเลยอะ โอ้ย โอ้โหสุดยอดไปเลยครับโอ้โหโอ้ยโหสวยมากเลยเพื่อน โอ้อัณยาเห็นไหมครับโอ้ อันนี้นะครับจะเป็นโค้งน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับอยู่ตรงทางโค้งพอดีเลยนะครับ ขวามือเนี่ยเป็น icon siam นะครับนี่ตรงนี้เป็นทางโค้งพอดีเลยเดี๋ยวเรือเขาก็จะเลี้ยวโค้งไปถึง icon siam ข้างหน้านะครับ ซ้ายมือนะครับเป็นเอเชียทีคนะครับเห็นไหม มีชิงช้าสวรรค์ด้วย ถึงแล้วครับเดี๋ยวเรากำลังจะเทียบท่ากันนะครับเพื่อนๆอ่ะวันนี้สนุกไหมครับ สนุกนะครับ
แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้อัณยาด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ครับผมโอเค อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอัณยาด้วยนะครับ บ๊ายบาย